สวัสดีค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี รถไถมือสองทุกท่านนะคะเซลล์พี่ภาเองจ้า
เอ้า เดี๋ยวสิล้ม
วันนี้พี่ภามีรถ แอล สี่ศูนย์หนึ่ง แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว เอส พี ปี หกสี่ ค่ะ คันนี้เช็คเก็บงานพร้อมใช้ทุกระบบเลยนะคะ เปลี่ยนยางหน้าใหม่ให้หนึ่งคู่ค่ะ ส่วนยางหลังนะคะ พี่ภาใส่เป็นยาง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้นะคะ ใช้แบบอีกยาวๆเลยนะคะ เข็มไมล์อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ สภาพเครื่องเกียร์ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ แล้วเราก็เช็คเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ ให้พร้อมขึ้นกว่าเดิมนะคะทุกคน เรียกได้ว่าคันนี้นะคะ เก็บงานทุกระบบให้แล้วกันนะคะ เก็บสีสภาพสวยๆให้ค่ะ ส่วนใครที่กำลังหานะคะ เตรียมรถไว้ลงนานะคะ รอบนี้พี่ภาปล่อยแบบราคาเบาๆนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ราคารวมเช็คเก็บงานให้ผานใหม่ผานหลังใหม่มือหนึ่งด้วยนะคะทุกคน ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ค่ะ ถ้าเห็นในคลิปแล้วยังไม่จุใจนะคะ ยังไม่ชัดเจนนะคะ สามารถทักหาพี่ภาและก็เข้ามาทดลองขับได้นะคะ ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ